เปิดตัวแล้ว realme GT Neo 3 150W Thor Love and Thunder Limited Edition สมาร์ทโฟนเรือธงรุ่นพิเศษ ใช้ชิป Dimensity 8100 พร้อมชาร์จไว 150 วัตต์ ล่าสุดทาง realme ก็ได้มีการเปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่นพิเศษ อย่าง realme GT Neo 3 150W Thor Love and Thunder Limited Edition เพื่อเป็นการตอบรับภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์ของเทพเจ้าสายฟ้าที่เพิ่งจะเข้าโรงอย่างเป็นทางการในหลาย ๆ ประเทศครับ สมาร์ทโฟน realme GT Neo 3 150W Thor Love and Thunder Limited Edition มีจุดเด่นด้านประจุภัณฑ์ที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากภาพยนตร์ โดยภายในกล่องจะมาพร้อมกับสติกเกอร์ และของสะสมต่างๆ อย่างเข็มจิ้มถาดใส่ซิมการ์ดที่ถูกแกะออกมาเป็นลวดลายเฉพาะตัว รวมทั้งภาพวอลเปเปอร์ของเครื่อง ก็จะเป็นลายพิเศษที่ถอดแบบมาจากหนังเรื่องนี้ด้วยครับ ส่วนด้านสเปคของสมาร์ทโฟนรุ่นนี้ มีหน้าจอแสดงผลแบบ AMOLED ขนาด 6.7 นิ้ว ความละเอียดระดับ Full HD Plus ใช้ชิปประมวลผล MediaTek Dimensity 8100 ให้แรมมาที่ 12 กิก ส่วนรอมให้มาที่ 256 กิก ให้กล้องหลังมาทั้งหมด 3 ตัว ที่มีเลนส์หลักความละเอียด 50 ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าความละเอียด 16 ล้านพิกเซล ให้แบตเตอรี่มาที่ 4,500 มิลลิแอมป์รองรับระบบชาร์จไว 150 วัตต์ สมาร์ทโฟน realme GT Neo 3 150W Thor Love and Thunder Edition มีราคาจำหน่ายที่ประเทศอินเดียอยู่ที่ 42,999 รูปี หรือประมาณ 19,500 บาท ส่วนจะเข้าไปวางจำหน่ายในประเทศอื่นๆ ด้วยหรือไม่นั้น เราคงต้องรอดูกันต่อไปละครับ ตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ 20 บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ